แคชเมียร์ ดินแดนบนความขัดแย้ง สู่เหตุกราดยิงผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตหลายสิบราย ทำไมอินเดียปากีสถานถึงต้องต่อสู้กันเพื่อแก่งแย่ง เหตุการณ์กราดยิงอันน่าสลดที่เกิดขึ้นบนภูมิภาคแคชเมียร์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก และถือได้ว่าเป็นเหตุโจมตีครั้งรุนแรงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีของภูมิภาคนี้ กลุ่มติดอาวุธ ที อาร์ เอฟ อ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุอุกอาจนี้ โดยกลุ่มนี้เชื่อว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่แยกตัวจากกลุ่มก่อการร้ายลัชการเอไทบาของปากีสถาน มีแนวคิดต่อต้านรัฐบาลอินเดียและไม่เห็นด้วยกับการให้คนนอกพื้นที่เข้ามาตั้งรกราก อันที่จริงดินแดนแคชเมียร์เป็นพื้นที่ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานมาอย่างยาวนาน และทำไมทั้งสองประเทศนี้จึงมีข้อพิพาทบนพื้นที่นี้จนก่อให้เกิดความรุนแรงหลายครั้ง ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานเริ่มขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังอังกฤษแบ่งอินเดียออกเป็นสองประเทศ ได้แก่อินเดียที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดู และปากีสถานซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม ระหว่างนั้นได้เปิดให้แคว้นจัมมูและแคชเมียร์เลือกประเทศที่จะเข้าร่วม เพราะเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่ระหว่างทั้งสองประเทศนี้ ณ เวลานั้นมหาราชาหรือผู้ปกครองแคว้นแคชเมียร์ต้องการเป็นดินแดนอิสระ จุดเปลี่ยนคือเมื่อนักรบปากีสถานบุกเข้ามาในพื้นที่ มหาราชาจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับอินเดียเพื่อรับความช่วยเหลือ จนนำไปสู่สงครามความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย แต่ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งสองประเทศก็ร่วมลงนามข้อตกลงการาจีเพื่อหยุดยิง และให้องค์การสหประชาชาติเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ หลังลงนามข้อตกลงดังกล่าวดูเหมือนว่าความขัดแย้งบริเวณพื้นที่แคชเมียร์จะลดลง แต่นั่นก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เกิดการปะทะกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก สงครามระหว่างอินเดียและปากีสถานเกิดขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มีการลงนามข้อตกลงซิมลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อกำหนดแนวควบคุมระหว่างดินแดนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของอินเดียและปากีสถานอย่างเป็นทางการ ถึงแม้จะมีการแบ่งพื้นที่การปกครองแคชเมียร์ให้อยู่การควบคุมดูแลของทั้งสองฝ่าย แต่ทั้งอินเดียและปากีสถานก็อ้างว่าพื้นที่ทั้งหมดในแคชเมียร์เป็นของตนเหตุรุนแรงยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆในแคชเมียร์ส่งผลให้ความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น แต่คราวนี้มาในรูปแบบของกลุ่มกบฏ ซึ่งนำไปสู่การต่อสู้และความไม่สงบนานหลายทศวรรษ โดยอินเดียได้กล่าวหาว่าปากีสถานเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ความตึงเครียดบนภูมิภาคนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกเมื่ออินเดียตัดสินใจยกเลิกสถานะพิเศษตามมาตรา สามเจ็ดศูนย์ ของแคชเมียร์ออกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งข้อกฎหมายนี้อนุญาตให้สิทธิปกครองตนเองแก่ชาวแคชเมียร์ และนั่นทำให้คนท้องถิ่นไม่พอใจอย่างมาก ขณะที่อินเดียก็เพิ่มการควบคุมบนพื้นที่นี้ ปิดเมืองจำกัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเป็นเวลาหนึ่งปี ประชาชนและนักการเมืองถูกจับและในปี สองพ พันยี่สิบสาม ศาลฎีกาอินเดียได้ยืนยันการเปลี่ยนแปลง
Held
ดังกล่าวส่งผลให้สถานะพิเศษของแคชเมียร์ภายใต้กฎหมายอินเดียสิ้นสุดลง
that Article three seventy is a
ความรุนแรงบนแคชเมียร์ยังคงมีอยู่แม้ว่าจะไม่ได้มีการโจมตีครั้งใหญ่แบบในอดีต รวมถึงยังมีความพยายามในการเจรจาสันติภาพ และด้วยความสวยงามจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอินเดีย ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่ต้องการมาเยือนที่นี่เพื่อสัมผัสความสวยงามสักครั้งหนึ่งก่อนที่โศกนาฏกรรมนองเลือดในรอบ ยี่สิบ ปีจะเกิดขึ้น และทำให้ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานถูกพูดถึงขึ้นอีกครั้ง เหตุการณ์กราดยิงใส่นักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในเมืองพาฮาวแกม รัฐแคชเมียร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ภายหลังกลุ่มติดอาวุธ The Resistance Front หรือ ที อาร์ เอฟ ออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุ โดยให้เหตุผลว่าไม่พอใจเรื่องที่มีคนนอกกว่า แปดหมื่นห้าพัน คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ กลุ่ม ที อาร์ เอฟ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในช่วงที่อินเดียยกเลิกสถานะพิเศษพอดีแม้ว่าจะเป็นกลุ่มใหม่และไม่ใหญ่มาก แต่เหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นล่าสุดก็ทำให้ทั่วโลกหันมาสนใจกลุ่มนี้มากขึ้น และพยายามหาว่าพวกเขาเป็นใคร นอกจากนี้การโจมตีล่าสุดยังได้สร้างความกังวลอย่างมาก เพราะเป้าหมายไม่ใช่บุคคลจากกองทัพหรือการเมือง แต่เป็นประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น เหตุกราดยิงครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการโจมตีใส่พลเรือนครั้งรุนแรงที่สุดในอินเดียนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เกิดเหตุกราดยิงที่มุมไบ มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนทั้งนี้รัฐบาลอินเดียประกาศให้กลุ่ม ที อาร์ เอฟ เป็นกลุ่มก่อการร้ายและกำลังเดินหน้าการสอบสวนอย่างจริงจัง รวมถึงหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นๆด้วย